ถ่ายรูปไปก่อน เอามึงเอาหม้ออะไร เอ้า
จับไป เอาเดี๋ยวมือแล้วกูจับเอง
มึงไม่มีนี่เหรอ
อะไร
ที่คีบ
ไม่มีมึงเดินไปเอาที่บ้านมา มึงกินได้ไหมเนี่ยกินได้สิ
อ๋อ
ทำไมมันขี้เหร่จังวะมันยุ่ยเนี่ย
มึงเคยเห็นที่แบบ เขาใส่ใส่น้ำเป็นน้ำเหลวๆอะไหม
เออกูเคยเห็น
เออ
กูกลัวมันแข็งแล้วมันกินไม่ได้
อันนั้นมันต้องอ่อนกว่ามึง
ทำไมนี้หนาวกว่าเพื่อน
อ่ะมึงหั่นมึงก็ถามกูเนาะ
พอแล้วเดี๋ยวไม่สวย
อ๋อเหรอ คือเรากินนะไม่ไม่สวยไม่เป็นไร กูว่าเอาหลอดไฟ ในครัวไปไว้ห้องนอนเถอะ
มันมีหลอดเดียว
อ๋อ ตรงนี้
แล้วมันพังก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน
มันมันเหลืองมึงดูเงากูนะมึงนึกว่านอนนา
มองหน้ากันจนเหลืองเนี่ยมองธรรมดานี่ก็ขาวพอไปเจอไอ้นี่ยิ่ง
กูนึกว่า
กระทะหมู
กูนึกว่ามันกำลังจะสวยที่จริง น้ำมันเก่า
อืมค่ะ
มันไม่มันไม่เป็นเหมือนที่อยากได้ มัน ขี้หมูอันเก่าในกระทะ <laughs> ถ้ามันไม่ติดก็มัน
ขอโทษนะ ถ้ามันไม่ติดมันก็คงจะดูดีหน่อย
หรือมันดูดีเพราะไอ้ที่ติดวะ
เราจะให้มันกรอบๆใช่ไหม
ใช่มันเป็นกรอบๆแล้วแป้งฟูออกมา
มึงก็อย่าพูดถึงแป้ง
เอาก็ก็ที่อยากใส่เพราะมันอยากเป็นแป้ง
เออขอแป้งเขาอาจจะใช้แป้งอะไรอะแป้งข้าวโพงข้าวโพดแป้งนู่นนี่นั่น
แป้งแป้งชุบแป้งทอดป่ะอันนี้แป้งแป้งคลุกแป้งทอดเหรอ
อืม
มึงหาอะไร มึงทำอะไร
หาที่วาง
นี่คือตะแกรงรอง
กระชอนบ้านกู บ้านกระชอนกูพัง กระชอนกูไปไหน
มันก็ไม่ได้รัก
กูเอาทิ้ง กูเอาทิ้งเพราะมันเป็นอะไรสักอย่าง
เป็นอะไรนะ
มันเป็นอะไรสักอย่างจำไม่ได้
เออ
ว่าจะซื้อใหม่ก็ยังไม่ได้ซื้อ ก็ไม่ได้ทำอะไรก็เลยไม่ได้ซื้อ ลวกเส้นลวกมาม่าก็เทโจกใส่อันนี้ ดีกว่า แล้วก็นู่นมีกระมีอันน้อยอีกอันหนึ่งก็เลยไม่ซื้อกระชอน เอาอย่างอะ
เอาโลด
เหลืองอยู่ด้วยนะ
เหลืองอยู่แล้วมันจะฟิวไหม
แฟบหน่อยนึง
เออมันกำลังพอง
มันต้องแฟบอยู่แล้ว
ถ้ามันตุ๊บใส่ตานี่ก็คือ
อืม เจ็บ นี่ตาขวาตาขวากระตุกมาเป็นอาทิตย์แล้วว่าจะไปหาหมอหมอจะให้ยาอะไรกูกินวะ
ทุกอย่างคือความเสี่ยง กูรู้แล้ว มึงเล่นเกม
เออกูเล่นเกมเยอะ
อืม มึงอย่าไปอย่าอย่าไปโชคลามนะโชคลางนะ
ไม่ถ้าเกิดเป็นโชคลางนี่กูเครียดตั้งแต่สองวันแรกแล้วเหมือนไอ้เหี้ยกระตุกไม่หยุดเลย กูกำลังคิดว่าถ้ากูไปหาหมอหมอแม่งจะให้จะมียาให้กูกินไหมโรคเนี้ย
อื
หรือจะบอกให้กูนวดตรงไหน
ม กูว่าน่าจะเป็นยานอนหลับ เพราะสิ่งแรกที่หมอถามว่าทำอะไรบ้าง
เล่นเกมหนักมากเลยครับช่วงนี้
อ่า ทำงานอะไรครับ
อยู่หน้าจอคอมเลิกงานก็เล่นเกมค่ะ
ค่ะ
เล่นเกมติดต่อกันสามชั่วโมง
แล้วได้ได้เล่นโทรศัพท์ไหมคะ
เล่นทั้งวันทั้งคืนเลย
ทฤษฎีการไปหาหมอบ่อยกู
กูบอกมึงไงอีไอีแดง สายตาสั้น
กูก็ไม่เห็นละ
กู ครูโทรมา โทรมาบอกพ่อมันให้ตัด
เมื่อวัน เมื่อวันจันทร์
ไอ้นี่ลูกมัน
กูไปตลาดนัด แล้วทีเนี้ยกูไปซื้อผักจะมาแกงหน่อไม้ แล้วกูก็เลยหาใบแมงลัก
ไม่มี
มีแต่แต่กูมองไม่เห็นกูหันไปทางขวาแล้วกูแบบแผงมันยาวกูก็เลยถามว่าเออ เอ้ยกูพูดใบอะไรเมื่อกี้
ใบแมงลักจะพูดถูกแล้ว
ไม่ใช่กูพูดผิด ใบ ใบยะนาง
มันไม่เหมือนกันเลยนะ
เออ <laughs> มันเขียวเหมือนกันนะ กูก็เลยบอกว่า
มันสามารถใส่ได้หมดเลยนะ
เอิมอืมใส่รถ ใบยะนางอยู่ตรงไหนคะหนูมองไม่เห็น แล้วเขาก็บอกว่านี่ไงหนู เขาบอกนี่ไงหนู
อันที่เป็นใบหรือเอามายีเอง
เอามายีเอง
ป้าด
มันอยู่ใกล้ๆกูกูบอกว่าหนูมองไม่เห็นอะไรเลยหนูจากช่วงนี้ไปอ่ะ
มันจะต้องยีเองหรือว่ายังไง
ยีเองยีเฉยหม้อแล้วไปเลย แล้วเสือกเจ็บมือแล้วมึงชิมนี่ ต้องชิมปะ
เป่าก่อน เป่าก่อน
พัดลมมีไหม
อันนี้บาง
อันนี้เล็กๆอ๋อเหรอ เอากูกัดเลยนะ <laughs> ว่า
ๆอืม
อะไร
อันนี้อันนี้อันนี้บาง พลาดแล้วต้องหั่นบาง
เอาเอาขึ้นมาทั้งนั้นอ่ะเอาขึ้นมาค่ะ อืม
ๆเกือบเค็มไหมโอเคอันนี้ใส่
อืมกากน้ำมันหมูอันเก่าแข็งมา
อร่อย
<laughs> น้ำจิ้มลูกชิ้น ผักต้องมาแล้วอันนี้ปะ
ทิ้งหมดแล้ว
กูมีน้ำน้ำสลัดงาญี่ปุ่นนะ
ไม่เข้าหรอก
แม่งชิ